ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe ช่องเต๋าเชกันด้วยนะครับผม เพราะตอนนี้ช่องโดนปิดการแจ้งเตือนอย่างหนักนะทุกคนนะ ใครที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่กด Subscribe แล้วทุกคนนะ ฝาก unsub และกด Subscribe ใหม่ให้ผมอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือน และการ live stream ของช่องเต๋าเชนะครับทุกคนนะ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม กดยังพวกเองอ่ะ เออกดยังฝากกดด้วยนะเฮ้ย ไปดูกันเลย
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เต๋าเช
วันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 545 ของเรานะครับผม545 ที่เรารักครับผมที่มี Freedom Bro ของเราอยู่นะผม <laughs> มีจัดเอ็มของเราอยู่นะทุกคนเป็นสายฟรี 100% นะผมสายฟรีที่มีทั้งซอมบี้แมนนะครับผมแล้วก็มีทั้งเมทัลไนท์แล้วก็มีทั้งฟูบุกินะครับผมฟูบุกินะคือสายฟรีคนนี้ต้องใช้โค้ด319 บาทนะครับผมเพื่อ ได้เป็นสายฟรีคนเดียวทุกคนนะที่จะมีแบบมีได้นะผมในเซิร์ฟเวอร์เรานะทุกคนนะก็เราอยู่ที่ ID ของเสี่ยเจนะผมนะอันดับหนึ่งนะผมนี่สปอนเซอร์จันเอ็มนะผมก็พลังอยู่ที่7,200,000นะทุกคนซึ่งเซิร์ฟเวอร์545นี่ห่างจากเซิร์ฟเวอร์หลัก540ผมประมาณเดือนกว่าๆนะทุกคนแต่ตอนนี้เสี่ยเจมพลังเท่าผมและหรือไม่ก็ตอนนี้น่าจะเกือบแซงผมแล้วนะผมเพราะอีกไม่นานน่าจะแซงผมได้นะคือตึงจัดๆนะทุกคนนะพามาดูที่โบนัสการเติมเงินนะผม ID นี้ก็เติมไปทั้งหมด 46,529 แบงก์ก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับผมนะ 200,000 กว่าบาทนะทุกคนนะตึงจัดๆนะทุกคนคือเอาทุกแพ็คเอาสุดนะคนนี้นะเอาสุดทุกอย่างนะมาดูที่ของดองครับผม ของดองผมบอกเลยว่าแน่นๆแน่นๆทุกคนนะนี่ครับผมมีตัวดำอีก34ใบนะบอกเลยว่าแน่นๆนะผม มาดูกันที่ตัวละครกันเลยทุกคนมา
こいつら協調性なさそうだな。
ตัวละครตัวแรกก็นำทัพไปด้วยซอมบี้แมนนะผมเป็น5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะทุกคนนะไอเทมเฉพาะแน่นอนครับผม3ดาวนะผมแล้วก็ตาเฉพาะ3ดาวครับผม ส่วนของก็เน้นเป็น ความไวทั้งหมดนะทุกคนนะทั้ง4ชิ้นนะผมก็ มีของม่วงผสมของทองไหมผมส่วนการ์ดนี้สวยมากทุกคนโบนัส speed 3แถวพลังโจมตี2แถวคือสวยจะจัดนะ ก็ความเร็วเสียเจมที่790ครับผมซึ่งตอนนี้พลังความเร็วของผมอยู่ประมาณ600กว่านะในเซิร์ฟเวอร์540นะครับผมก็คือตาม ไม่ทันนะทุกคนเพราะว่าผมมีโบนัส speed แค่แถวเดียวนะซึ่งเสี่ยเจมมีทั้งหมด3แถวนะครับผมนะแล้วก็ของก็ผมอัพไปประมาณนี้แหละอัพพอๆกับเสี่ยนะแต่อย่างที่บอกนะผมว่าโบนัส speed มันสำคัญมากครับผม มาดูตัวต่อไปผมเป็นเมทัลไนท์ตัวแบะมาดู
それと俺はボホイではなく、
こいつら協調性なさそうだ。
ซอมบี้แมนซอมบี้แมนเป็น part 2เลยนะครับผมแบบตึงๆนะทุกคนนะ
こいつら協調性な。
それと俺はボホイではなく
ต่อไปเป็นเมทัลไนท์ครับผมก็เป็น part 1นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมดูก่อน
メタルナイト。
ว่าเสียเราจะ part 2หรือเปล่า น่าจะไม่ทำ part 2หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะผมเป็น part 1นะครับผม ก็เป็น4ดาวเหลืองกับ2ดาวม่วงนะผม ส่วนไอเทมเฉพาะก็เป็นแน่นอนครับผม3ดาวนะครับผมตึงๆนะ ตัวนี้ต้องไอเทมเฉพาะ3ดาวทุกคนนะ มันจะโหดมากครับผมตาเฉพาะก็3ดาวนะครับผม ส่วนของก็เป็นโจมตี เน้นเป็นโจมตีครับผม โจมตีเปอร์เซ็นต์2ชิ้น โจมตี HP 1ชิ้นนะครับผม ประมาณนี้ทุกคน ส่วนกาบาก็เป็นนี่ครับผม เป็นกาบาตะคีข้อ1แถวนะครับผม1แถวผมพูดไม่ชัดขออภัยครับผม ต่อไปเป็นอาชูราคาบุโต้ครับผมก็เป็น part 1นะผมเป็น4ดาวเหลือง2ดาวม่วงนะครับผมก็ตึงๆครับผมไอเทมเฉพาะไม่มีนะไม่มีมีแค่ดาวเดียวแล้วมีแค่2ดาวนะครับผมส่วนตาเฉพาะ3ดาวผมแล้วก็นี่ครับผมของเน้นเป็น HP เปอร์เซ็นต์2ชิ้นนะครับผมแล้วก็ใส่ไป HP คะกันไปให้ทุกคนมีของม่วงมาแจมบ้างนะครับผม เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้ของทองค่อนข้างหายากอยู่นะซึ่งเซิร์ฟเวอร์หลักผม540ของทองก็ยังหายากนะครับผมนะแต่คือเสียมีของทองได้ขนาดนี้แสดงว่า เติมหนักจริงๆทุกคนนะต่อไปเป็นเกริวว่าผมเป็น part 1นะอันนี้น่าจะทำขึ้น
我々の船でずいぶん舐めた真似をしてくれたな。
part 2ได้หรือเปล่าผมดูก่อนนะ ทำขึ้น part 2ได้ครับผมแต่ขาดหินนะก็ยังไม่จำเป็นนะผมทำ part 2นะก็ไอเทมเฉพาะแน่นอนครับผม3ดาวตอนเฉพาะ3ดาวผมแล้วของก็เน้นเป็น HP นะทุกคนนะยังหาของโจมตีสวยๆใส่ไม่ได้นะผม ก็ได้ขนาดนี้ก็สวยแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ผมการ buff เป็นป้องกันนะใส่ไปก่อนนะผมใส่อะไรไปก่อนนะทุกคน ต่อไปเป็นเกวินใจเกเรผมเป็น 4ดาวเหลือง3ดาวม่วงผมไอเทมเฉพาะจัดไป3 ดาว
この世界の支配者になるんだ。人間を超越した怪人としてな。
stun แบบไม่ต้องเล่นนะ stun แบบไม่ต้องเล่นนะคือดาวเสียนี่เยอะมากนะสังเกตนะทุกคนตาเฉพาะก็ up ไป5ดาวนะเอาไป up นู่น up นี่ดาวเยอะมากนะทุกคนนะโอ้โหดูดาวดิดาวแกเยอะจริงๆนะสำหรับเสียเจมนะดาวแกเยอะจริงๆนะทุกคน อู้แล้วการ buff นี่โคตรสวยครับผมเพิ่ม damage critical นะทุกคน ต่อไปเป็นทัตสึมากิครับผมเป็น
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
4 ดาวเหลืองกับ 3ดาวม่วงนะครับผมซึ่ง ไอ้ที่ชกกี่ดาวเนี่ย3ดาวอีกแล้วทุกคน ตึงจัดจัดเลยตึงจัดจัดเลย ทัตสึมากิตัวนี้ตึงจัดจัดเลยนะทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะ3ดาวผมแล้วก็ของเน้นดูดิดาวแกแน่นมากนะตัวเสียดาวคือแน่นมากนะครับผมคือน่าจะอัดดาวทุกวันนะทุกคนผมดูจากทรงแล้วนะแล้วก็เป็นพวก
怪人どもが僕は自分。
อัศวินนะผมหมาแล้วก็พี่ดำนะเป็น
あなたの意見が。
何それ、くだらん。
ประมาณนี้มียุงนะครับผม
こんなに強くなったんですもの。
คือตัวแบบแน่นๆนะทุกคนนะ แน่นๆนะครับผม แบบแน่นมากๆนะมาดูกันที่
趣味でヒーローを
ไซตามะสตอรี่ครับผมก็ตอนนี้ทำถึงรูปนี้นะครับผม สับตัวเสียทำถึงรูปนี้นะครับผมก็บทที่12แล้วผมไปถึงดวงจันทร์แล้วนะเป็นไงชื่อบทไปถึงดวงจันทร์แล้วนะผมอันนี้เสียไม่ใส่หรอ อ๋อหมดแล้วผมใส่จนหมดแล้วไม่ใช่ไม่ใส่ครับผมใส่จนหมดแล้วนะ ประมาณนี้อัพทักษะก็อัพไปประมาณนี้ครับผมนี่ครับผมถึงชำนาญแล้วนะครับผมคือไวมากๆนะทุกคนดูดิพลังต่างจาก
趣味でヒーロー。
top 2แบบห่างอ่ะทุกคนผมบอกเลยว่าห่างนะ ห่างมากนะ top 2ก็คือสายเติมเหมือนกันนะผมนี่ก็คือ bug เหมือนกันนะ top 2ก็คือ bug เหมือนกันนะ เนี่ย top 2 top 3คือ bug เหมือนกันนะผมแต่คนนี้สุดกว่าทุกคนนี่จารุกิจถ้าผมสายฟรี 100% นะโอ้โหคนนี้ตึงมากนะทุกคนนะ ตึงจัดๆนะทุกคนดูดิดูดิสายฟรีแต่แซงฟรีดอมโบรของเราได้ไงเนี่ย แล้วก็ PM OPM ครับผมโหสายฟรีคนนี้ตึงนะทุกคนน่าจับตามองนะผมบอกเลยว่าตึงจัดๆจริงๆครับผม พาไปดูกันที่เฮาแล้วครับผม เฮาก็ไปดูกันที่ฟิกเกอร์ก่อนทุกคนฟิกเกอร์ปลดไปถึงกลุ่มที่13นะครับผม ก็อัพไปประมาณนี้ทุกคนใครดูไม่ทันก็สามารถกด pause อยู่กันได้ครับผม ผมบอกเลยว่าเสียน่าจะสุดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์545ขึ้นไปนะต้องบอกว่า545ขึ้นไปนะครับผมน่าจะสุดที่สุดนะครับผม นี่ผมส่วนห้องวิจัยก็เป็นประมาณนี้นะ นี่ครับผม ประมาณนี้นะ เสียเขามีแผนจะขึ้นวันละล้านนะผมเอ้ยอาทิตย์สัปดาห์ละล้านไม่ใช่วันละล้านนะสัปดาห์ละล้านนะทุกคนนะก็ต้องติดตามนะผม นี่ฝึกฝนก็อัพเป็นประมาณนี้ทุกคนดูกันไหมผมอัพจนเงินหมดอ่ะผมบอกเลยนะอัพจนเงินหมดนะตรงนี้นะนี่ผมแวะเล่นให้เสียหน่อย นี่ผมปรึ๊บ โอเค นี่ผม เล่นสักหน่อยโอ้โหอันนี้เราพลาดไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป ก่อนจะจบคลิปนะทุกคนเดี๋ยวเราไปแวะสกิดกับ Freedom Bro นะผมนี่เขาใส่ทีมเต็มมานะ Freedom Bro นะ
あいつら
เอาของผมนะ ไม่ต้องมีอะไรมากเลย เจอ Freedom Bro นะผมขอแค่ ไม่ใส่คอได้ปะ เดี๋ยวมันจะหาว่า เต่าเชไอ้นี่เกินไปปะ อันนี้ครับผมแค่นี้นะ เอาแค่นี้แล้วกัน นี่ผมเจอ Freedom Bro ผมเอาแค่นี้นะเอาแค่เซตนี้ทุกคนเอาแค่เซตนี้นะพี่เซตนี้เจอ Freedom Bro มาดูกัน นี่คือต่อให้สุดๆนะผมไป ลุยครับผม ลุยดูดิจะไหวไหมทุกคนเราจะไหวกับ Freedom Bro ไหมครับมาดูกันทุกคนนี่ผม เปิดคูณ3ไปเลยผมแล้วก็เราเปิดก่อนแน่นอนอยู่แล้วผมเป็นซอมบี้แมนนะครับผมใบมีดหมุนวนไปจังหวะนี้ครับผม15ล้าน damage ขออภัยเสียงแมวทุกคนนะแมวผมมันร้องนะครับผมตอนนี้ แล้วก็เนี้ยผมระดมยิงสุดขีดนะครับผม แบมไปจังหวะนี้โอ้โห4 target ร่วงลงไปหมดแล้วครับผม โอ้โหไวเกินทุกคนไวเกิน Freedom Bro ไวจัดจัดทุกคนไวจัดจัดนะแค่2ตัวพอนะผมบอกเลยนะแค่2 ตัวพอ
あいつら協調性なさそうだ。
แค่2ตัวพอนะผมแบบเจอกับ Freedom Bro นะผมนะ ก็เป็นประมาณนี้ผมพาไปดูนี่กันนะ พาไปดูฝึกสายก็ตึงๆครับผมฝึกสายก็ขั้น10หมดเลยนะครับผมก็คือเร็วมากนะทุกคนนะ ไหนเคลียร์ศึกไลท์ที่ที่สุดตอนนี้เสียอยู่ที่2นะผมผ่านเข้ารอบแน่นอนนะครับผมนี่ผมเจอตัวบัคของเรานะเฟรย่านะผมเซิร์ฟเวอร์540นะผมตัวบัคของเรานะอันนี้คือบัคจริงๆนะทุกคนพลังเงินตรามันน่ากลัวจริงๆนะแต่เสียก็จะแซงพลังเขาแล้วนะ เดี๋ยวไปหา มันสักคนดีกว่า ภาคกีฬาประมาณสักคนเดียวทุกคน เอาเป็นนี่ครับผมรองแชมป์รองแชมป์รองแชมป์ รองแชมป์ศึกดวลข้ามเซิร์ฟนะ รองแชมป์ศึกดวลข้ามเซิร์ฟไหนดูดิเสียจะไหวป่ะ541นะทุกคน541นะครับผมนี่ซอมบี้แมนเสียเปิดก่อน 100% อย่างผมไวขนาดนี้ใบมีหมุนวนไปตรงนี้โอ้โห9ล้านนะผม9ล้านแล้วเกวินไล่เตะครับผมเกวินใจเกเรไล่เตะแล้วจังหวะนี้ผมระดมยิงกดทับสุดขีดครับผม4
ミサイル発射。
target ตรงนี้เท่าไหร่ครับผม11ล้าน damage ครับผม stun ไป1ตัวผม
この世界の支配者になるん。
เกวินไล่เตะแล้วผมแล้วเตะวายุสาตันตรงนี้ stun ไปครับผมโอ้โหบอกเลยว่าไม่ต้องเล่นนะผมไม่ท่านไหนติดหลบหลีกก็เท่านั้นนะทุกคนนะฝั่งเขาได้สวนคืนมามั่งครับผมไอ้ยัง เราซับต่อไปผมก็เป็นคลื่น super telekinesis นะผมและเลือดหินทำลายฟ้าขั้นสุดยอดนะผมแบมไปผมจังหวะนี้1ล้าน
不愉快、消えて。
damage ไม่ได้เห็นนานนะทุกคนนะเลือดหินทำลายฟ้ายังเก่งนะผมแล้วก็ระบำข้างพิชนาจากด้วงซัดไปผมไม่ทันไหนตัวนี้หลบหลีกเก่งจริงๆนะทุกคน ต้องเข้าสู่ turn ที่2นะหลบหลีกเก่งจริงนะไม่ทันไหนตัวนี้นะผมแล้วก็ใบมีหมุนวนเปิดไปต่อผม turn ที่2น่าจะไม่รอดนะทุกคนนะสำหรับเมทัลไนท์ตัวนี้นะ
ミサイル発射。
ระดมยิงกดทับสุดขีวุฒ3ดาวแบบตึงๆจังหวะนี้แบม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 โอ้โหจังหวะนี้ผมยังไม่ตายทุกคน ยังไม่ตายอีกเฮ้ย
この世界の支配者になる。
เอ็งจะอึดไปไหนเอ็งจะอึดไปไหนทุกคน เอ็งก็อึดไปเอ็งก็อึดไปไม่ทันไหนนะ เอ็งอยู่ต่อไปเอ็งก็ไม่ได้ออกอยู่ดีนะโอ้โหแล้วฝั่งนั้นเขาสวนคืนกับม้าผมแล้วก็โดนด้วงสะท้อนไปหรือเปล่าคือ super telekinesis จังหวะนี้ปิดเกมไหมผมติดลบหลีกแล้วไม่ทันไหนครับผมแล้วเลือดหินทำลายฟ้าขั้นสูงสุด
不愉快、消えて。
โอ้โหไม่ได้เห็นกันนานนะผม skill นี้ทุกคนก็จบไปครับผมเป็นไงลองแชมป์ศึกดวลหนอลองแชมป์ศึกดวลหนอก็ไม่เท่าไหร่นะเสียบอกก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่รู้ว่า สัปดาห์นี้เสียจะเอาแชมป์ศึกดวลได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะทุกคนนะแต่ต้องผ่านโบตักให้ได้นะครับผมโบตักก็ตัวตึงเหมือนกันนะทุกคนนะในเซิร์ฟเวอร์540นะผมคนที่ผมให้เป็นตัวตึงเหมือนกันนะแต่ไม่ bug เท่าเสียนะครับผมแต่ก็ พอสมควรนะทุกคนนะสำหรับโบตักนะผมไปดูที่ rune ต่อทุกคน rune ก็ปลดหมดแล้วผมยกเว้นแรงบิดนะทุกคนก็ขาดอีกนิดนึงครับผม หาไม่ยากครับผมหาไม่ยากครับผมตรงนี้นะ ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเต๋าเชกันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและจะไม่พลาด stream ใหม่ๆนะครับผมก็แล้วก็วันที่ 11 นะทุกคนเราจะมา stream วันเกิดข้าวหอมเคเคกันนะครับผมก็ รอติดตามได้นะทุกคนนะอาจจะมีกิจกรรมแจกฉลองวันเกิดให้ข้าวหอมเคเคเท่าไหร่นะผมก็รอติดตามในไลฟ์สดเต๋าเชนะผมนะก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ